เฮ้ย ใครอะ
ผมเองครับ โคบี้ไง
โคบี้เหรอ
ขอบคุณมากนะครับ บุญคุณนี้ผมจะไม่มีวันลืมเลย
แล้วเจอกันใหม่
มีอะไรต้องกลัว ก็ฉัน คือหนวดขาวยังไง ยังให้มันจบ เส <laughs> ขอมาก็จัดให้ โอ้โหเปล่าประโยชน์นะ เสีย ดาวนดำ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาในช่องของอ๋องฮ่องเต้นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครที่ ควรที่จะอัปเดตได้แล้วครับควรที่จะอัปเกรดให้มันโหดขึ้นนะครับซึ่งผมจะพูดอยู่ทั้งหมดถึง5ตัวละครเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่พูดว่า ตัวละครไหนที่จะควรอัปเดตได้แล้วนะครับไม่ใช่มันปล่อยจมแบบตัวแบบมันน่าจะอัปเดตได้นะครับเพราะว่าตัวที่ผมจะให้ดูนะคือในอนิเมะเขาแบบค่อนข้างอัปเดตไปไกลมากนะครับก็อยากจะพูดถึง5ตัวละครนี้ว่าควรที่จะมีการอัปเดตครับผมแต่เป็นแค่ทฤษฎีนะครับอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้แต่ผมก็ขอให้มันเกิดขึ้นจริงเถอะเพราะผมก็อยากเล่นของพวกนั้น ผมก็รู้นะครับว่าหนึ่งในดวงใจที่คุณอยากให้มันมีการอัปเดตมากที่สุดก็คงเป็นพลโทกราฟนั่นเอง ผมก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่อยากให้กราฟนั้นที่จะมีการอัปเดตมากที่สุดในหนึ่งในหัวใจของผมทั้ง4ห้องเลยครับเพราะว่ากราฟในเกมนั้นมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างลงแรงลำบากมากครับแต่ในการ์ตูนหรือว่าในอนิเมะนั้นถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทหรือว่ามีความสำคัญในการ์ตูน One Piece มากเลยครับเป็นคนที่ล้มกลุ่มโจรสลัดของกลุ่มล็อกได้ก็คือแบบกลุ่มนี้ก็จะมีพวกสี่จักรพรรดิก็หนวดขาวไคโดบิ๊กมัมแล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆคนที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงแต่พูดหลักๆก็ผมก็อยากให้มันมาในตัวละครที่4ดาวมากๆเลยครับเพราะว่ากราฟนั้นค่อนข้างที่จะเท่มากแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่กินผลปีศาจแล้วก็ไม่ใช้อาวุธด้วยซึ่งผมก็ชอบ character ของเขาครับก็อยากให้พลโทกราฟนั้นเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush มากๆครับแต่เป็นร่างวัยหนุ่มนะครับไม่เอาร่าง3ดาวปัจจุบันนะครับผมก็ขอให้ ไม่รู้ว่าทางผู้พัฒนาเขาจะสนใจที่เขาจะเอากราฟนั้นกลับมา remodel อีกไหมหรือเปล่าก็ขอได้แต่ภาวนาแหละครับผม
ไม่นะ
ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนเรียกเขาว่าพ่อนะครับผมพ่อในที่นี้ก็คงเป็นหนวดขาวนั่นเองนะครับหนวดขาว ในปัจจุบันนั้นซึ่งก็มีตัวละครให้เล่นนะครับแต่เป็นหนวดขาวร่างที่ค่อนข้างนานแล้วครับซึ่งไม่ค่อยนิยมเอากันในลงแรงกันเท่าไหร่ครับเพราะว่า skill ของหนวดขาวค่อนข้างที่จะช้าไปหน่อยครับแล้วก็ด้วยตัวของหนวดขาวเองอาจจะไม่โหดเท่าเมื่อก่อนที่เกม One Piece Bounty Rush มาแรกๆครับจึงอยากให้หนวดขาวมีการอัปเดตมากที่สุดเพราะว่าหนวดขาวน่าจะมาในยุคของโรเจอร์เพราะว่าหนวดขาวกับโรเจอร์นั้นเป็นคนต่อสู้ที่สูสีที่สุดในการ์ตูน One Piece แล้วครับผมก็เลยอยากจะให้ หนวดขาวนั้นเข้ามาในเกม One Piece เป็นร่างใหม่ได้เถอะเพราะว่าหนวดขาวในร่างการ์ตูนนี้ค่อนข้างที่จะมีสเกลพลังที่รุนแรงมากเลยครับก็อยากให้มันเข้ามาเร็วๆจริงๆครับผมก็ฝากไปติดต่อผู้พัฒนาทีผมอยากเล่นแล้วจริงๆนะครับ
ข้าก็ยินดีให้เจ้าเอาอายุขัยของข้าไปเท่าที่เจ้าต้องการเลย
เฮ้ย นายพูดอะไรนะจินเบ้ถ้าตายแล้วก็เป็นลูกเรือของฉันไม่ได้นะ
เป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดใหม่เอี่ยมของกลุ่มหมวกฟางเลยนะครับที่จินเบร่างนี้จะอยากจะให้เข้ามามากเลยครับเพราะว่าร่างปัจจุบันมันคือร่าง จินเบเจ็ดเทพโจรสลัดครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วว่าจินเบไม่ได้มีการอัปเดตแต่อย่างใดมานานแล้วครับก็อยากให้จินเบนั้นมีตัวละครที่อัปเกรดใหม่เอี่ยมหรือว่ามาในประเทศของภาควาโนคุนี้ก็ได้เลยครับเพราะว่าจินเบเป็นตัวละครหนึ่งที่ไม่เกรงกลัวสี่จักรพรรดิเลยครับแล้วก็มี damage ใส่บิ๊กมัมด้วยครับในภาคของเกาะโฮเค้กก็เราก็จะเห็นว่าจินเบนั้นมีการผลักบิ๊กมัมออกจากเรือของกลุ่มหมวกฟางได้เลยครับจึงแบบว่าสเกลพลังของจินเบน่าจะรุนแรงและโหดมากจึงอยากให้จินเบมีการอัปเกรดและอัปเดตมากที่สุดเลยครับผมก็สำหรับจินเบก็เท่านี้แหละครับผม
เฮ้ย ใครอะ
ผมเองครับ โคบี้ไง
เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมหวังไว้ลึกที่สุดในหัวใจของผมว่าอยากให้มีการอัปเดตมากที่สุดเพราะว่าร่างโคบี้ในปัจจุบันมันแค่2ดาวเองแต่ว่าในอนิเมะนั้นไปถึงระดับนาวาเอกแล้วครับซึ่งจะไปแบบพลตรีพลโทแล้วก็อยากให้โคบี้มีการอัปเกรดมากที่สุดแล้วนะครับตอนนี้จาก2ดาวเป็น4ดาวไปเลย
สร้อยลูกปัดยาซาคานิ เออ
ละครับผมทุกคนกำลังงงสิครับว่าผมกำลังจะพูดถึงตัวอะไรนั่นเอง ซึ่งผมกำลังจะพูดถึงเมาโก้นกฟีนิกซ์นกอมตะนะครับผมคิดว่าตอนนี้เมาโก้ฟีนิกซ์ไปอยู่ที่ประเทศวาโนคุนิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกำลังช่วยหมวกฟางลูฟี่อยู่แต่ว่าตอนนี้อาจจะพลัดหลงกับลูฟี่อยู่นะครับผมก็เลยอยากจะให้เมาโก้ภาควาโนนั้นที่จะมีโอกาส เข้ามาอัปเกรดอัปเดตให้มันหน่อยครับเพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ rare ครับ rare เพราะว่าผลปีศาจของเขาหายากยิ่งกว่าสายโรเกียอีกครับเป็นสายโซออนสัตว์มายาครับเป็นสัตว์นกฟีนิกซ์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งความสามารถของเขาในเกมผมก็มีนะครับเป็นตัวที่แบบมันเคยมีอยู่แล้วอยากจะให้มันมีอีกครับผมเป็นตัวมาโก้ฟีนิกซ์อีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมซึ่งมาโก้ฟีนิกซ์ก็มาในรูปแบบของเดี่ยวแล้วก็แบบของคู่กับ S นะครับผมก็เลยอยากจะให้ ทางผู้พัฒนาเกมนั้นเห็นใจแล้วก็เอามาโก้ฟีนิกซ์ฉันมาอัปเกรดทรีเพราะว่าผมคิดว่ามาโก้ฟีนิกซ์เป็นตัวละครที่หลายๆคนค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นคุณหมอที่แสนน่ารัก เสน่ห์มากครับในการแบบใช้ผลปีศาจครับขอให้ ติดตามต่อไปครับว่าอาจจะมีเข้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็หวังว่าอยากให้มันเข้ามาจริงๆนะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปที่ผมอยากให้ตัวละครที่ผมพูดถึงทั้ง 5 ตัวนี้มีการอัปเกรดมากที่สุดสำหรับผมนะครับสำหรับ คนที่ผู้ติดตามที่ดูทางบ้านก็สามารถที่จะคอมเมนต์ร่วมสนุกกันว่าคุณอยากให้ใครที่จะอัปเกรดบ้างครับผมซึ่งผมก็มีอีกหลายตัวนะครับที่อยากให้ตัวละครนั้นจาก 2 ดาวแบบเป็น 4 ดาวเป็นตัวที่ละครที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วผมก็หวังลึกๆกันหลายตัวอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมเอาเฉพาะ 5 ตัวที่ผมถูกใจมากที่สุดสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมอย่างมากมายด้วยผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณผู้ติดตามที่น่ารักทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คิดว่าคลิปหน้าน่าจะเป็น อะไรก็ไม่รู้กันโปรดรอติดตามได้เลยนะครับ